สมเด็จเครื่องหนังหนังจระเข้และขนมไข่ค่ะ
นี่คือของดี
นะคะไส้อั่วสมุนไพร
นี่นี่นี่ไส้อั่วไส้อั่วเวทีเพราะนั้นในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณปัญญานันท์กระโทกนะครับพิธีกรเข้า
น้ำพริก
ยุทธการแสดงนะครับเข้าสู่ การแสดงในครั้งนี้ด้วยนะครับ การแสดงในชุดนี้ สินค้าโอท็อปชนิดหนึ่งที่ผมชอบมากครับ กะละแมโบราณฮะเคี้ยวไปมีทั้งรสชาติของความไม่แน่ใจท่านนายอำเภอนี่เป็นคนมอญด้วยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่นะครับผมขอบคุณครับ อำเภอ
เมื่อกี้ท่านบอกว่าจากข่าวสามมิติช่องสาม
ค่ะ
นะครับโอ้โหนี่น้องโอ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้มาเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าท่านนายอำเภอ
เทพปทุมเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยเป็นการจัดงานกาชาดและของดีเมืองปทุม ณ สวนเทพปทุมแห่งนี้เป็นปีแรก วัตถุประสงค์ของการจัดงานจัดแสดงสินค้าชุมชนและท้องถิ่น หรือ โอท็อป ที่ได้รับการพัฒนาจนสามารถจำหน่ายในระดับจังหวัดและระดับประเทศ เพื่อเพิ่มช่องทางการ ตลาดให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปและผู้ประกอบการสินค้าภายในจังหวัดปทุมธานีประชาชน รวมถึงจัดหารายได้เพื่อเป็นทุนดำเนินกิจกรรม สาธารณกุศลช่วยเหลือผู้ประสบ เพื่อให้ทุกพื้นที่มีส่วนร่วม แสดงพลังความสามารถ และสนุกสนานร่วมกัน
จังหวัดปทุมธานีนะครับท่านบุษบาบุญยลักษณ์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีทั้งสามท่านนะครับ ท่าน ผู้กำกับสภ.เมืองผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับท่านนายกเทศมนตรีนคร ปทุมธานีนะครับนครรังสิตรวมทั้งท่านนายกเทศมนตรีเมืองเจ็ดอำเภอนะครับ รวมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีประธานหอการค้าจังหวัดนะครับพี่น้องสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีรวมทั้ง พี่น้องชาวปทุมธานี และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมเองมีความยินดีนะครับอยากจะเรียนให้
เดี๋ยวเราจะนับพร้อมกันนะครับ ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือครับ พิธีเปิดอย่างเป็นทางการงานกาชาดและของดีเมืองปทุมธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ส่วนราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้มาพร้อม
แข่งกันได้ค่ะไว้ได้เลยจ้ะ ลูกแรก หมายเลขแรก หมายเลขแปดเบอร์แปด